สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake ที ที Esport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ ต้องบอกว่าพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าทาง Nvidia เพิ่งมีการเปิดตัว GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ และ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ไปหมาดๆเรียกได้ว่าช่วงที่ถ่ายเนี่ยก็มีการวางขายกันเกิดขึ้นแล้ว GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ มาแทนในรุ่นเก่าก็คือ เก้าห้าศูนย์ แล้วก็ เจ็ดห้าศูนย์ ทีนี้ครับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ได้มีการออกมา สอง รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือตัว หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ธรรมดาและ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti โดย สอง ตัวนั้นไม่แหละ สอง ตัวนี้มาเหมือนกันเลยนะครับ โดยวันนี้ครับเราได้มาจากทาง ZOTAC ครับ เอามาให้ดูยกตัวอย่างแค่กล่องเดียวนะ
I'll never forget this day. I'll never forget this day.
โดยตัว ZOTAC นั้นตัวกล่องก็จะมาคล้ายๆกันของเดิมเลย เรามาดูหน้ากล่องก่อน นี่ หน้ากล่องครับ จะมาแบบโทนสีเหลืองดำนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเขียนว่า GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ถ้าเป็นในรุ่นของ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ก็ลบ Ti ทิ้ง และส่วนนี้ครับ ข้อแตกต่างก็คือตัว Ti จะเป็น แรม สี่ จิก ตัวธรรมดาไม่มี Ti จะเป็น แรม สอง จิก สเปคหลักๆก็คือในเรื่องของ แรม แล้วก็ CUDA Core ในส่วนของ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti จะมี CUDA Core เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ธรรมดาจะมี หกร้อยสี่สิบ ส่วนต่อมาสเปคที่ทุกคนต้องรู้ก็คือ RAM RAM เป็น จี ดี ดี อาร์ ห้า เหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ โดยตัว Ti จะมี สี่ จิก แล้วก็ตัว หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ธรรมดาจะมีแค่ สอง จิกครับ โดยทาง Nvidia ครับ ได้มีการเปิดตัวมานั้น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti จะไม่มี Reference Card หรือว่า Founder Edition จะมาเป็นซิงค์ของทางค่ายเลยนะครับ ก็แต่ละแบรนด์ก็ทำไป โดย ZOTAC ก็มาเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะ ซึ่ง แยกไม่ออก นะครับ ด้านหน้าจะมีเสริมอีกนิดนึงก็รองรับ DirectX สิบสอง นะครับ สเปคต่างๆก็จะประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไรมาก ทีนี้ เรามาดูตัวการ์ดก่อน ตัวการ์ดครับจะมาขนาดไซส์เล็กมินินะครับ เลือกมาดูสักอันหนึ่ง ดูก่อนอันไหน อันนี้ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ธรรมดา อันนี้ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เรามาดูตัว Ti แล้วกัน เพราะว่าเขาเหมือนกันทั้งสองตัวนะ ไม่มีอะไรแตกต่าง ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูตัวซิงค์ก่อน ตัวซิงค์จะเป็นพลาสติกครับ สีดำนะครับ มีเล่นลายขรุขระนิดนึงให้มันดูพรีเมียม ตรงนี้มีโลโก้ของ ZOTAC นะครับ ด้านหน้าเนี่ยมีพัดลมหนึ่งตัวในการระบายความร้อนนะ และข้างในก็จะมี ซิงค์นะครับ เป็นซิงค์อลูมิเนียม ใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นซี่กลมๆอยู่ข้างในนะครับ จะไม่มีการทำงานผ่านท่อ heat pipe ใดๆทั้งสิ้นนะ คือทำออกมาเรียบง่ายนะครับ เหมาะเป็นการ์ดเล็กๆนะครับ ใช้แบบน่ารักน่ารัก นี่ครับด้านท้ายการ์ด ไม่มีการเชื่อมต่อไฟเลี้ยงเพิ่มเติมนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ และ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ของทาง NVIDIA เองที่เขาแจ้งมาก็คือจะไม่มีการต่อไฟเลี้ยงเพิ่ม แต่จะมีบางรุ่นที่เป็น overclock มีการ overclock มาแบบ สูงๆนิดนึง เขาเรียกว่าโหดเลย อันนั้นจะมีการต่อไฟเลี้ยงเพิ่มในรูปแบบ หก พิน หนึ่ง ชุด ซึ่งตรงนั้น ก็แน่นอนว่าหลายคนต้องคิดว่า เอ้ย แล้ว power เราจะไหวหรอ อะไรอย่างนี้ ซึ่งเขาเคลมไว้ว่ากินไฟมากกว่าเดิมนิดเดียวนะครับ ก็เป็นเรื่องของการประหยัดไฟของทาง NVIDIA นั่นเอง ตัวพื้น พี ซี บี เป็นสีดำครับ นี่ เป็นสีดำหมดเลย ไม่มีพอร์ตการเชื่อมต่อ เอส แอล ไอ ใดทั้งสิ้น ไม่มีนะ แล้วก็มีนี่ครับ การเชื่อมต่อออกจอครับ มี ดี วี ไอ หนึ่ง พอร์ต Display Port หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งกับหน้าตาเขา นี่ มาเหมือนเหมือนกันนะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการทำงานของเขากัน ซึ่งการทำงานของเขาเนี่ย อย่างที่บอกว่ามาแทนในรุ่นของ เจ็ดห้าศูนย์ มาแทนในรุ่นของ หกห้าศูนย์ อาจจะมาแทนในรุ่นของ เก้าห้าศูนย์ ซึ่ง เก้าห้าศูนย์ กับ หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ย อาจจะไม่ได้ทิ้งห่างกันมากมาย แต่ก็เหยียบหัวกันอยู่ ถูกไหม ทีนี้ใครที่กำลังมองหา เก้าห้าศูนย์ มาใช้เล่นเกมออนไลน์หรือว่าเล่นอะไรทั่วไปเนี่ย ก็กระโดดข้ามไป หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ได้เลย นั่นเองนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยก็ต้องบอกว่าแล้วแต่แบรนด์ด้วยนะ และตัวนี้เนี่ย มาจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งราคาในประเทศไทยเราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ต้องลองเช็คดู โดยวันนี้ครับเราจะเอามาเปรียบเทียบกัน เรียกได้ว่าทดสอบไปพร้อมๆกันนะครับ สองเกมนะครับ ก็จะมี จี ที เอ ห้า แล้วก็ Tomb Raider นะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมาเปรียบเทียบในส่วนของค่า frame rate กันนะครับ ว่าเพื่อนๆโอเคไหม เดี๋ยวเราไปติดตั้งลงเครื่องกันดีกว่านะครับ แล้วก็ ไปดูผลการทดสอบกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ มาดูส่วนของสเปคกันครับ อ่าตัว ซี พี ยู ครับ ใช้ Core ไอ เซเว่น สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ เค ครับ ในส่วนของ Core Speed ก็ปล่อยไหลไปปกติเป็นค่า default ทั้งหมดนะฮะ อ่าตัวเมนบอร์ดครับ จะใช้ ASUS Griffon นะครับ แซด แปดเจ็ด นะครับ Memory แปด จิก ดี ดี อาร์ สาม นะครับ เป็นตัว Klevv นะครับ แล้วก็กราฟิกอย่างตัวนี้เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ มาดูสเปคของเขานิดนึง ตัว หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ย จะมี shader อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ นะครับ รองรับ DirectX สิบสอง จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ แรม สอง จิกครับ จี พี ยู clock อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ นะครับ Memory อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง Boost อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับ อันนี้ไม่ได้ทำการ overclock ใดๆนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ครับ Bus Width อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ของ RAM Bandwidth ของ Memory Size ก็ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบเกมแรกกันนะครับ กับเกม จี ที เอ ไปดูส่วนของค่า frame rate แล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้เปรียบเทียบกับตัว Ti นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน มาดูส่วนของเกมแรกครับ เกม จี ที เอ นะครับ เดี๋ยวเราต้องเซตให้เขาเป็น Full Screen ก่อนปึ๊บ เรามาดูในส่วนของหน้ากราฟิกก่อนนะครับ หน้ากราฟิกเนี่ยจะ texture จะเป็น normal นะครับ ที่เหลือจะเป็น high หมดนะ เอ็ม เอส เอ เอ ปิดนะครับ ปิดหมดอ่ะให้ดูส่วนของการเซตค่า เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ เป็น on ไว้นะครับ เอ็ม เอส เอ เอ ก็ปิดนะครับ ตรงนี้เราจะเซตให้มันเหมือนกันนะครับ ทั้ง สอง ตัว เดี๋ยวเราไปทดสอบ benchmark กัน
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day. I'm gonna
มาถึงช่วงสุดท้ายครับ เห็นแล้วก็ค่า frame rate นี่ จี จี หกสิบ บางอันก็เกินไปเยอะเลยเนาะ ต้องบอกว่าการ์ดระดับนี้กับการเซตค่าที่แบบไม่ได้สูงมากอะ high ระดับ high อย่างเงี้ย ผมว่ามันมันมันน่าสนใจนะ เล่นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกติดขัดอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวจากไปพร้อมกับฉากระเบิด ที่เฟรมจะร่วง <laughs> ร่วงเลยอย่างเห็นได้ชัด โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบเกมต่อไปกันครับผม มาส่วนที่เกมที่ สอง ครับ กับเกม Tomb Raider นะครับ ซึ่งเรายกเกมตัวนี้มาเพราะว่ามันรองรับ DirectX สิบสอง ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกราฟิกที่ค่อนข้างโหด ซึ่งเราก็เซตเป็น preset นะ เอาสัก medium แล้วกันนะครับ เป็นค่า default เลยเป็น medium เพราะว่าการ์ดตัวนี้อย่างที่บอกครับ มันค่อนข้างที่จะออกมาเป็นตัวเล็ก แล้วก็รองรับพวกเกมออนไลน์มากกว่านะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เกมออนไลน์ไม่มีนะ ก็เลยเอา Tomb Raider ยกออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เซตเป็น medium นะครับ กราฟิกเป็นนี่เซตไว้ตามนี้ DirectX สิบสอง enable ไว้ แล้วก็มอนิเตอร์มีตัวเดียวนะครับ เป็นจอ หนึ่งพันแปดสิบ นะ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบ benchmark ของ Tomb Raider กันครับ
Your last betray. I'll never forget this day. I'll never forget this day.
มาถึงช่วงบทสรุปนะครับแบบ medium ก็สูงสุดนะครับ ฉากแรกเนี่ยจะเห็นเลยว่า สี่สิบแปด นะครับ frame rate ต่ำสุด สิบเจ็ดจุดห้า เฉลี่ย สามสิบสาม ฉากที่ สอง ครับ เฉลี่ย สิบเก้าจุดศูนย์เก้า นี่ medium นะเนี่ย ต่อมาครับ ฉากสุดท้ายครับ ยี่สิบสามจุดแปดสี่ นะฮะจำค่านี้ไว้ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบตัว Ti อีกทีนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนการ์ดนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของสเปคของตัว หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti กันครับ มาส่วนของสเปคครับ ตัว ซี พี ยู Mainboard เราใช้เหมือนเดิมนะ นี่ให้ดู มาดูที่ตัว จี พี ยู ครับ จี พี ยู เนี่ยจะใช้ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ เทคโนโลยี สิบสี่ นาโนเมตรนะครับ เป็น จี พี หนึ่งศูนย์เจ็ด นะ Shader ครับ เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ DirectX สิบสอง จี ดี ดี อาร์ ห้า เหมือนกัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต นะครับ สี่ จิก อ่า แต่ตัวที่แล้วจะ สอง นะครับ Bandwidth หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ จี พี ยู Clock หนึ่งพันสามร้อยสี่ Memory อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง Boost อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด นะครับ Default ทุกอย่างไม่มีการ Overclock เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปดู frame rate ของ จี ที เอ กัน Setting เหมือนเดิม แล้วก็ Tomb Raider Setting เหมือนเดิม เช่นกัน ไปดูกัน มาดูส่วนของเกม จี ที เอ ครับ Setting นี่เปิดให้ดูว่าทุกอย่างเหมือนเดิม อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ทีละอัน Setting ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ นี่ ตัว texture เป็น normal นะครับ ที่เหลือก็ high ได้ high ไป ตัวคูณปิด นะ เดี๋ยวเราไปดูเฟรมกันนะครับ ว่าจะต่างกันมากน้อยแค่ไหน หรือว่า จะแค่นิดหน่อยนะเอาใหม่ ห้า สี่ สาม สอง เดี๋ยวเดี๋ยวห้า สี่ สาม สอง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเฟรมกันนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนไปดูเลย
Now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day. I'll never forget this day. I'll never forget this day.
มาถึงช่วงสุดท้ายครับ ดูจากเฟรมแล้ว เดี๋ยวรอดูฉากตอนที่รถชนแล้วระเบิดนะ ช่วงที่ทดสอบ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ย เฟรมร่วงถึง สี่สิบ เลยนะ ระทึกครับระทึก แต่ถ้าให้ดูโดยรวมเนี่ย สูงกว่า ไม่ถึง สิบ นะ เอาเอาที่ดูตามตามสายตา นี่ยังอยู่ระดับ ห้าสิบ เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้อยู่ เพราะตัวที่เราทดสอบไปตอนแรกเนี่ยร่วงไป สี่สิบ ต้นๆเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกเกมหนึ่งนะครับ Tomb Raider แล้วก็เช็ค frame rate กัน มาดูส่วนของตัวเกม Tomb Raider ครับ Tomb Raider ก็ setting เดียวกันนะ ตัว Display นะครับ กราฟิกครับเป็น Medium Preset นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูค่า frame rate กัน เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบในช่วงท้ายให้ดูอีกทีนึง
I'll never forget this day.
มาถึงช่วงบทสรุปนะครับ สเปคเดียวกันนะฮะ ทั้งหมด frame rate ฉากแรกสูงกว่า แน่นอนแหละมันคือ Ti มันแรงกว่านะครับ ก็อยู่ที่เฉลี่ย สามสิบเก้าจุดศูนย์สอง ฉากที่สองอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหกสี่ นะครับ แล้วก็ฉากสุดท้าย ยี่สิบหกจุดแปดแปด นะครับ เอฟ พี เอส เฉลี่ยเลย ยี่สิบเก้าจุดเก้าสอง นะครับ ในเรื่องของเฟรมโดยรวมนะครับ ก็ถือว่าแรงขึ้น แน่นอนแหละ มันแรงขึ้น แล้วก็ ถามว่าแรงมากไหม เฟรมเนี่ย บางทีมันก็รู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้สูงขึ้นมากมายจนถึง เขาเรียกว่าเห็นผลอะไรมากมายเนาะก็ แล้วแต่คนชอบครับ ก็อย่างเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย เอาตัว Ti ได้แรมสี่จิกนะฮะ ก็เฟรมก็สูงขึ้นตามนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปในช่วงท้ายกันครับ มาถึงช่วงบทสรุปครับ ต้องบอกก่อนว่า ตัวเนี้ย อันนี้ที่เราถือเป็น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะ ตัว Ti เนี่ยคือตั้งอยู่ที่เครื่อง หน้าตามันเหมือนกัน อย่างที่บอกไว้ตอนต้น ก็สรุปง่ายๆเลย ตัวเฟรม ต่างกัน นิด นิดเดียว นิดแบบว่าไม่ได้ฉีกมากครับ ไม่ได้ฉีกมากถึงขั้นที่ว่า ห่างกันคนละรุ่นไปเลยนะครับ แต่ว่า สูงในระดับที่ เขาเรียกว่าถ้าเล่นทั่วไป ถ้าไม่เช็คเฟรมเลยเนี่ย ไม่ค่อยรู้สึก เอางี้ เอาตรงๆเลย แต่ถ้าเป็นในเรื่องของเกมออนไลน์เนี่ย แน่นอนว่ามันเล่นได้ทุกเกมนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อ กลุ่มเกมออนไลน์เลยก็ว่าได้นะครับ เกมที่ไม่ใช้กราฟิกสูงมาก เล่นเกมที่มีกราฟิกสูงมากได้เช่นกัน แต่ว่ามันจะอยู่ในระดับที่ medium บ้าง หรือว่าอาจจะเป็น low แต่ว่า เอาจริงเกมในปัจจุบันเนี่ย player ต่างๆ อย่างที่เคยพูดมาในหลายคลิปแล้วว่า เขาก็ไม่ได้เน้นกราฟิกที่สูงมาก เขาต้องการความลื่นไหลมากกว่านะครับ ซึ่งตัวนี้ทั้งเกม จี ที เอ ถามว่าเล่นได้ไหมในการปรับแค่ normal แล้วก็มีบางส่วน texture เนี่ย normal ปรับปิดตัวคูณ แล้วก็มีบางส่วนพวก เอฟเฟกต์ก็เป็น high ซึ่งมันเล่นได้กับเฟรมที่ เกิน ห้าสิบ บางบางฉากไป แปดสิบ นะครับ อยู่ในเฉลี่ยเนี้ยวิ่งขึ้นวิ่งลงก็ถือว่าเล่นได้โอเคเลย ทีนี้กลับมาครับส่วนของเกม ทีนี้เนี่ยพูดถึงเกมแรกก่อน เกม จี ที เอ เกม จี ที เอ ค่อนข้างที่จะไม่ได้รู้สึกถึงความ ฉีกขาดมากนะครับ มันเป็นรุ่นที่ไล่เลี่ยกันนั่นเอง นะ ในเรื่องของเฟรม ปรับอย่างที่บอก ก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า ลื่นไหลระดับหนึ่งนะ มันก็เกือบเกือบต่ำสุดแล้ว แต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะ ตัว Ti แล้วก็ตัว ห้าสิบ ธรรมดาด้วย ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ถึงเฟรมมันอาจจะแบบไม่ได้ดีดสูงมากนักนะ ภาพก็ไม่ได้สูญเสียคุณภาพเยอะนะครับ ต่อมาส่วนของ Tomb Raider Tomb Raider เนี่ยไม่ได้เห็นถึงความแตกต่างมากเท่าที่ควร เพราะว่ามันเป็นเกมที่ใช้กราฟิกสูงอยู่แล้ว และเรื่อง benchmark เนี่ยมันค่อนข้างเคี่ยวนิดนึง นะ มันก็เลย มีเฟรมที่ไม่ได้ดีดเกิน เกิน สิบห้า เกินอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อมาจะพูดถึงโดยรวมเลยแล้วกัน ตัว จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ย ออกมาเพื่อรองรับคนงบที่ไม่ได้สูงมากและอยากเล่นเกมแบบพวกเกมออนไลน์เยอะๆนะครับ แล้วก็ เครื่องไม่ได้มีการต่อไฟเลี้ยงเพิ่มนะครับ จะไม่กินไฟแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ร้อน ไม่ต้องมานั่งพะวงในเรื่องของ power supply ว่าจะพอหรือไม่พอนะครับ เน้นเกมออนไลน์เลยดีกว่าง่ายๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมทั่วไปอย่าง Counter Strike ตัวนี้บอกเลยว่าเล่นได้ เฟรมไม่แย่ด้วยนะครับ เอาไปทดสอบมาแล้ว แล้วก็มีในเรื่องของอย่างพวกที่เขาชูโรงก็มีพวก Overwatch อันนี้ก็เล่นได้นะครับ แต่อาจจะแบบไม่ต้องปรับกราฟิกอะไรเยอะ เอฟเฟกต์อะไรมากนะครับ Battlefield ตรงนี้ต้องบอกเลยว่ายังไม่ได้ทดสอบนะ แต่หลายคนถามมา เราก็หาคำตอบมานะครับ สื่อต่างประเทศก็มีมีลงและเล่นได้แต่ว่าแบบต่ำอะ preset ต่ำเลยอะแล้วก็เคยทดสอบเหมือนกันนะครับ กับตัวการ์ดรุ่นใหญ่ของเขาของทางค่ายพวก Nvidia การปิดเอฟเฟกต์บางตัวทำให้การเล่นเกมนั้นง่ายขึ้นนะครับ โอเค ก็สรุปง่ายๆ มันเหมาะสำหรับพวกเกมออนไลน์ หรือว่าเกมที่กราฟิกไม่สูงมากนะครับสำหรับตัว GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ และ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ จากทาง ZOTAC อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง ZOTAC นะครับ ส่งมาให้เรารีวิวกันนะฮะ เอามาลองใช้ เอามาลองเล่นกันนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามชมบทความได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพีท ขีด ทีวี ดอท คอม นะครับ ในนั้นเราจะมีผลทดสอบในวันนี้แหละที่เราทำไปเนี่ย ผลทดสอบมาแสดงให้ดูกันนะฮะ แล้วก็หน้าตาของเขาจะได้รู้กันว่าผลคะแนนมันจะแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ ในนั้นก็จะมีเขียนไว้ให้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ด้วยครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพีทโปรดักชั่น นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Complete ที วี ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.